สวัสดีค่ะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ เป็นเวลาประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้า ก็วันนี้นะคะ ได้รับเม็ดผักหวาน จากพันธมิตรนะคะ ลูกค้าของดวงดาวฟาร์มบ้านกรุงศรีนะคะ จังหวัดสกลนคร ก็นำเม็ดผักหวานมาฝากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้ดวงดาวฟาร์มจะมาบอกเทคนิคการร่อนเม็ดผักหวาน แล้วก็เทคนิคการปลูกผักหวานยังไงนะคะให้รอดนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เม็ดผักหวานเนี่ยเม็ดผักหวานป่าเนี่ย กรณีนำมาเพื่อทำการนำมาขยายเนี่ยต้องเป็นเม็ดผักหวานที่สุกคาต้นนะคะมีลักษณะสีเหลืองงอมนะคะตัวนี้น่าจะเก็บมาหลายวันแล้วนะคะเพราะดูลักษณะของอผิวของเปลือกนะคะมีการติดติดคือมีการแห้งนะคะก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะคะแต่สำหรับเม็ดผักหวานนะคะสำหรับเม็ดผักหวานที่เราเก็บมาเก็บมาแล้วแบบเก็บมาไว้นานนะคะมันอาจจะมีผลต่อการงอกนะดังนั้นเวลาที่เก็บมาแล้วเนี่ยเราจะนำเม็ดพวกนี้มาร่อนวิธีการร่อนหรือการทำก็คือเราจะเอาเปลือกออกนะเอาเปลือกตรงนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วพอเอาเปลือกตรงนี้ออกเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะหลังจากที่เรา นำเปลือกออกจากเมล็ดผักหวานเสร็จแล้วนะคะก็ลักษณะก็ลักษณะเนื้อผักหวานป่าก็จะประมาณนี้นะคะเราก็จะนำตัวนี้ไปล้างสัก สามสี่ น้ำเพื่อนำเมือกตรงนี้ออกนะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เรากระเทาะเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะนำเม็ดผักหวานมาล้างเพื่อเอายางออกนะคะ เป็นขั้นตอนขั้นที่สองในการล้างเมือกนะคะเสร็จแล้วเราจะนำไปปั่นนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ หลังจากที่เราร่อน นำเม็ดผักหวานออกจากเปลือกเสร็จแล้วนะคะนำไปล้างแล้วก็นำไปปั่นเพื่อ นำ เนื้อของเม็ดผักหวานออกส่วนหนึ่งนะคะอาจจะออกไม่หมดแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีการตากแดดประมาณสักอาตีตีง่ายๆคือประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ วางไว้ในที่ร่มนะคะเพื่อ ตากให้แห้งนะเสร็จแล้วเราก็จะมีการคลุกน้ำยาเชื้อรานะคะ พอคลุกน้ำยาเชื้อราเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปเหน็บใต้ต้นไม้หรือจุดที่เราจะต้องการปลูกนะคะวิธีการนี้ดวงดาวฟาร์มจะเอาบอกเทคนิค นะคะการปลูกผักหวานแบบง่ายๆนะคะโดยไม่ต้องลงถุงนะคะสำหรับท่านที่ต้องการลงถุงก็สามารถนำไปเหน็บในถุงพร้อมกับพี่เลี้ยงได้นะพี่เลี้ยงที่ดีสุดคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ต้นแครนะต้น ต้นแคแล้วก็ชะอมนะคะบางท่านก็จะเอาต้นลำไยนะคะแต่ว่าดวงดาวฟาร์มจะมองถึงว่าการมีพืชพี่เลี้ยงของผักหวานป่าเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดได้ในเรื่องของการบริโภคการจำหน่ายนะคะซึ่งต้นแคก็สามารถ ขายได้ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นดอกใบนะคะแล้วก็สามารถนำเมล็ดมาเพาะได้นะคะแล้วก็สามารถบำรุงดินได้เพราะว่าต้นแคเนี่ยจะมีปมไนโตรเจนในส่วนของรากนะคะส่วนชะอมก็โตเร็วนะคะสามารถขยายผลได้แล้วก็ต่อยอดได้นะคะนี่คือเทคนิคการร่อนเม็ดผักหวานนะคะตามคลิปเลยขอบคุณค่ะ